โฟร์ King มาอีกแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วใช่ไหมสำหรับเกมที่แม่งสร้างจากหนังเนี่ย แต่นี่เป็นแรงบันดาลใจใน Roblox ซะด้วย โฟร์ King Remake วิธีเล่นกด W สองครั้งเพื่อวิ่ง หาเงินได้จากการขโมยของในร้านกาแฟ ขโมยในร้านกาแฟไอ้เหี้ย ปืนมีให้ซื้อตาม map รวมถึงอาวุธต่างๆ No online dating โอ้ไม่มีการ online dating นะฮะ แต่ว่าอ่าคล้ายๆ Tokyo Revengers ป่ะ แบบตีกันอะเออยกพวกตีกัน โฟร์ King แม่งฉายไปไม่กี่วันเองนะฮะ แม่งมีข่าวมาแล้ว ตีกันหน้าโรงเนี่ย เหี้ยโคตรเถื่อนเลยนะฮะสรุปมึงดูหนังเพื่ออะไร ไอสัตว์ดูแล้วคิดไม่ได้ไอพวกควายนะโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเล่นแบบนี้กันนะครับ โฟร์ King เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยอาชีวะนะฮะวันนี้เราจะเป็นเด็กอาชีวะนั่นเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเข้าไปในเกมไม่รู้ว่ามันจะแต่งตัวให้เราไหมนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันก่อนดีกว่านะฮะไม่เอาดิเอ่อถ้าเราใส่เสื้ออาชีวะไปมันจะเอ่อทำลายสถาบันเขาปะวะ แต่ว่ามันอยู่ในเกมอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเป็นเสื้อแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอยู่ไหนวะหาก่อนหาก่อน เสื้อมีเป็นโหลเลยนะฮะนี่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 นะฮะเป็นเสื้อเด็กช่างนะเป็นช็อปเสื้อช็อปเด็กช่างสีแดงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปแล้วทำลายสถาบันเขาไปนะไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยมันจะมีให้ใส่ไหมนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยอ่าถ้าไม่มีให้ใส่เดี๋ยวเราจะใส่ชุดนักเรียนไปแล้วกันนะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะครับคิดไงกับเพนกวินไปไล่ตีคนวะโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะครับ let's go โหแล้วดูดิไลท์ดิมันต้องดีมากๆเลยแบบนี้เนี่ยโอเคนะตอนนี้เราเข้ามาในแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้ามาก็เอ่อเหมือนจะโดนไล่ยิงเลยนะวิ่งกดโอ้โอ้ ไม่มีเสื้อให้ใส่เลย โฟร์ Kings โฟร์ King เอ้า เอ้า เฮีย ทุเรศจังเลยวะ เอ้ยมีบุหรี่ให้ดูด้วยเหรอบุหรี่นี่ไหนโอ้การดูดบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับนะน้องๆอย่าไปทำตามนะครับการดูดบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย เฮ้ยสนับเบอร์เฮ้ยเฮ้ยสนับ เฮียมึงเจอกู ไอ้นี่ใครไม่รู้หัวฟ้าๆเห็นไม่ได้นะฮะเห็นแล้วต้องใส่เลยนะขโมยเอาเอาเข็มขัดไง ตีกันเอาเข็มขัดนะฮะมาดิมาดิ มาดิ ได้เกียรติยศนะฮะสั่ง Shopee ออนไลน์เอาดีกว่านะ ไอ้เชี่ยกูจะตายไปเนี่ยเฮ้ย เอ้ย มึงรู้จัก หมาก็ต่อยเป็นปะไอสัตว์จะเกิดมาเสียหมามึงเคยเคยได้ยินปะไม่เสียหมานะฮะนี่นะฮะแต่เราเป็นหมาเพนกวินนะฮะก็เลยอ่าไม่เสียอยู่แล้วนะ มีสองพันเอ้า อะไรกูวิ่งอยู่ดีกูสะดุดหินตายลูกขาชี้ฟ้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องวิธีเล่นดีกว่านะฮะ กดทีม เพื่อ โรงเรียนที่จะอ๋อเลือกโรงเรียนที่จะเข้านะฮะ ก็เอ้า อะไรกูด้วยอยู่เฉยๆกูก็ตายแล้ว เกมมันโคตรดีเลย ดูขี้หมาล้มหัวแตกตายแล้วเรามาดู setting ดีกว่านะฮะมาดูประชาชนอาชีวะขนบ ว่าไอ้ที่กูสะดุดตายละ ประชาชื่นกว่าอ่านยังไงประชาชนเอ่อเอาอีนี้อันนี้อันนี้อันนี้เท่ดีนะเอานี้แล้วกันหรือว่าต้องเลือกโรงเรียนก่อนว่าถึงอย่างนี้ได้โอ้แล้วคนแม่งเยอะจังเลยวะเฮ้ย ปืนปากกาไอ้เหี้ยอาวุธไทยประดิษฐ์ กูยิงพวกเดียวกันได้ปะโป้งไอ้ที่พวกเดียวกันไม่ได้นะฮะเอ้ยเกมอันนี้ดีอยู่เดี๋ยวนะมีหน้าโรงเรียนด้วยนะฮะแล้วคือพอเราเลือกปุ๊บเราจะได้เสื้อช็อปมาเลยนะฮะโอ้ได้เสื้อช็อปมา โคตรเฟี้ยวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นรถบัสไปเรียนดีกว่านะฮะไปเรียนเดี๋ยวไปเลย let's go ไปดินี่ไงขับนี่ไง เปิดพลังงานดิเปิดแล้วกูไปละกูไปละ <laughs> กูไปละไอ้พวกโง่ขับไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะปล่อยมันเดินมีโรงพยาบาลใช่ไหมนั่นไม่รู้ไม่ใช่โรงพยาบาลมันน่าจะสถานีตำรวจเนี่ยเฮ้ยเจอคนนะไม่ให้ขึ้นโอ้โห เกือบไม่ผ่าน เนี่ยทำเหมือนเป๊ะเลยนะครับเฮ้ย เจอรถช็อปอื่นนะไม่ได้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  ทำไมมีคนขึ้นรถกูแค่คนเดียววะเนี่ย แย่ละมาสองนะฮะแต่ใจเกินร้อยเดี๋ยวเราไปหา อ่าโรงเรียนอื่นดีกว่านะครับเดี๋ยวอยู่ไหนอะโรงเรียนอื่นเขาอยู่ไหนหมดเฮ้ยนี่อะนี่ป่ะ นี่ป่ะเอ้ย ไอ้ลงดิ ลงไปยิงดิเอาดิเจอหน้ากันไม่ได้ต้องวัดนะต้องวัด เออ เอาดิ เอ้ยสองนัดแตกสองนัดแตก เอ้ยโดนหัวโดนหัว เอ้ยแตกโอ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเอาอะโคตรเอาอะขึ้นมาน้องเดี๋ยวพี่จะพาไปล่าเองน้องเอ้ยวิประชาชื่นแม่งมีเก้าร้อยว่ะเก้าร้อยคิดว่าเฟี้ยววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ามึงเฟี้ยววะ ฮะ มึงเฟี้ยววะ เอ้ยโดนโดนปะ โดนไม่โดนไม่รู้ลองไปก่อนเอ้ยแตกแตกแตก มาดิครับมาดิครับ มึงเฟี้ยววะคิดว่ามึงเฟี้ยววะ เออให้มันรู้นี่ถิ่นใครนะอ้าวไม่ใช่ถิ่นเราเหรอ ไอ้เหี้ยอยู่หน้าโรงเรียนเขา ร้องถิ่นใคร ไอ้คนขนาดเลยลงมาพี่รี่ขับเองไอ้น้องโอ้เองอะขับไม่เป็นเว้ยไอ้พวกเด็กใหม่อยากเจอประชาชื่นอะมีเปล่าแถวนี้มีเปล่าประชาชื่น อ๋ออ๋อลงทางลงทางลงทาง ขับรถโคตรแย่เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราหาประชาชื่นดีกว่านะฮะเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยวัดเหรอวัดอะไรวะไม่รู้นะฮะแต่ว่าทำมาดีนะสวยอยู่นะครับ วัดไทยด้วยนะฮะมันก็ไทยอยู่แล้วปะ โฟคิงมันหนังไทยนะโรงเรียนอะไรวะ เฮ้ย รถสีชมพูคิดว่ามึงเฟี้ยววะฮะ คิดมึงเฟี้ยวแค่ไหนวะ รถสีชมพูอ่ะ ทีนี้ หนีไปไหน <laughs> เฮียลงดาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยยิงจอดยิงนะจอดยิง ยิงครับจอดยิงครับตัวตึงมาแล้วครับโอ้ยไอ้ที่นี่มันเดี๋ยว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  นี่มัน อ่าประชาชื่นเปล่า ลุมนี่ฮะลุมนี่ฮะนะไม่เน้น โอ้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 ไอ้นี่แม่งเล่นโหดจังเลยวะ เออยิงไม่โดนด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะรอซุ่มเนี่ยซุ่มยิง เอ้ยอะไม่โดนเหรอ ประชาชื่นเอ้ยโดนหัวเต็มๆนะฮะเมื่อกี้ เออตายเออก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับก็ไม่เท่าไหร่ดิโอ้ก็ไม่เท่าไหร่เลยดิครับ เอาเอามีมีแค่คนเดียวเออเพื่อนไปไหนอะ เพื่อนไปไหนอะครับมีแค่คนเดียวนะครับอันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะน่าจะเป็นอ่าสภเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะสภไหมโอ้โอ้จะเหลือ <laughs> นี่มันสภนะโอเคนะครับเจอร้านกาแฟแล้วนะครับน่าจะใช่นะ เอ เอส เนี่ยนะน่าจะเขียนว่าช็อปอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็น นี่ไงร้านกาแฟนะฮะโอ้ยี่สิบบาทเบรก ขายขโมยขโมย ขโมยครับ ขโมยครับ อืมเก็บตังค์ เก็บตังค์ก่อน นี่ โอ้ ขโมยตังค์นะที่ซื้อปืนอยู่ไหนวะ อยากได้ปืนน่ะตอนเนี้ยเอ้ย เจอคู่อริ ทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ฮะเฮ้ยมันเข้าร้านช็อปเข้าร้านกาแฟ เจอกู มึงเจอกูเฮ้ยคนละคนกันนะแต่ว่าแค้นเหมือนกันนะมันใส่เชื่อเหมือนกันนะแค้นแค้น ความแค้นส่วนตัวเอ้ยนนไข่วะอุ้ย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  ร้านกาแฟโดนปล้นไปหมดแล้วอุ้ยมัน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 ปล้นไม่เป็นนะฮะโอเคสำหรับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ประมาณนี้แหละนะแนวยกพวกตีกันนะเออนักเรียนตีกันประมาณนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับแบบนี้ค่อยๆคุยกันพี่ค่อยๆคุยกันนะพี่เดี๋ยวนี้ก็คุยกันด้วยลูกปืนนะพี่โอ้โอ้กระจอกกระจอกกระจอกไปละบายนะ
Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.